กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ พบเจอกันเป็นประจำนะครับ ชาแนลของเราคัดสรรใหม่สดทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับ งวดวันที่ 16 มีนา 65 นะครับลุงแป้นนะครับ ลุงแป้นนะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับลุงแป้นนะครับ งวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชม 3 ตัวนะครับ 429 429 429 92 89 41 34 92 89 41 34 นะครับ 3 ตัวท้ายนะครับ 725 608 725 608 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับลุงแป้นนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราเป็นแค่สื่อกลางนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ 16 มีนา 65 นะครับ แนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เด็กเซียนให้หวยนะครับ รวยรวยรวยนะครับ เด็กเซียนให้หวยนะครับ ให้มานะครับ ให้หลัก 6 หลัก 7 หลัก 8 หลัก 0 หลัก 6 หลัก 7 หลัก 8 หลัก 0 2 ตัวนะครับ 6 7 6 8 6 0 7 8 7 0 8 0 6 7 6 8 6 0 7 8 7 0 8 0 เบิ้ลนะครับ 66 นะครับ เบิ้ล 66 นะครับ 3 ตัวให้มานะครับ 678 670 780 806 นะครับ ระวังเลขหามกับเบิ้ลนะครับ 676 676 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ไปตามมาต่อเลยนะครับ งวดวันที่ 16 มีนา 65 นะครับ อินทร เทวนครนะครับ หลักร้อยนะครับ อินทร เทวนครนะครับ ให้หลักร้อยนะครับ เด่นนะครับ เด่นให้หลักหนึ่งนะครับ เด่น1วิ่ง1ลูด1นะครับ สายวิ่งสายลูดชอบ1งวดนี้จัดเลยนะครับ ให้หลัก 1 หลัก 3 หลัก 2 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 8 หลัก 7 หลัก 1 หลัก 3 หลัก 2 หลัก 5 หลัก 6 หลัก 8 หลัก 7 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ หลักร้อย อินทร เทวนครนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับท่านผู้ชม งวดนี้ก็รวยๆ เฮงๆ มันๆ ทุกทุกท่าน ทุกทุกคนนะครับ อย่าเจ็บ อย่าจน กราบสวัสดีครับ